มาพักผ่อนก็พากันออกเลาะจ้ะพี่น้อง ออกตั้งแต่เช้าๆ ตั้งแต่บ่ทันได้กินข้าวเช้าพู้นจ้ะ แล้วตั้งแต่มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง บางมื้อก็กินข้าวแล้วก็จั่งออก ขับรถออกมาจากที่พักก็มาเลาะมาเรื่อยๆ ตามชายทะเลนี่ล่ะจ้ะ มาเห็นหม่องนี้งามงามพี่น้องจ๋า อดบ่ได้จ้ะ หยุดจ้ะ เบิ่งติล่ะบรรยากาศ น้ำก็ใสใส น้ำบ่ลึกจ้ะพี่น้อง เป็นตาออนซอน ตอนนี้เช้าๆ อยู่จ้ะ ประมาณ 10 โมงครึ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะอาหารเช้า กินง่ายๆ จ้ะ เข้าไปซื้ออยู่ในร้านโปรดยายจิ๋วนี่ล่ะจ้ะ ที่เพิ่นมีขนมปังเบเกอรี่สดซุมื้อน่ะเนาะ กินจั่งซี้จ้ะ ข้างในก็สิเป็นอันผักโขมเนาะ ออนซอนบรรยากาศพี่น้องจ๋า ทั้งกินทั้งเว้า ภาษาคนบ่มีลูกมีเต้าเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิเลาะลงไปทางอันตะวันออก ค่อนลงไปทางใต้พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ไปส่ำที่ไปฮอดไปถึงพู้นล่ะเนาะจ้ะ ใกล้สิค่ำก็โค้งต่าวกลับเมือเฮือนจ้ะพี่น้อง บ่ได้ยากนำแลงนำงายดอก ปากสองปาก กินง่ายๆ พี่น้องจ๋า ปลาหลายหลายจ้ะ พู้นมาเห็นบ่อนนี้ก็แฮงแต่งามจ้ะ เบิ่งสีน้ำทะเล ใสดีเป็นตาหน่ายจ้ะ พู้นน่ะ แต่ว่าฝั่งบ่อนนี้ก็สิค่อนข้างสูงจ้ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าบรรยากาศนี่เงียบสงบ บ่มีคนดอกจ้ะพี่น้องแถวนี้ บ้านคนพักก็บ่ได้อยู่ใกล้นี่จ้ะ พู้นเกาะเล็กเกาะน้อยเพิ่นก็บ่อึดบ่อยากประเทศอันนี้ ออนซอน ยายจิ๋วออนซอนน้ำทะเลเพิ่นจะใสดีดี พู้นคุณสามี ไปหาย่างสำรวจหม่องตกปลาจ้ะ ภาษาคนมักเนาะ คนมักตกปลาจ้ะพี่น้อง มาเจอทะเลเพิ่นก็นั่นละ หาทำเลตกปลาเพิ่นจ้ะ ออกมาข้างนอกนี่ เบ็ดตกปลาก็ติดหลังรถมานำเด้พี่น้อง ติดไว้ในรถตลอดจ้ะ เพราะว่าคนมักตกปลาเนาะ คุณสามี ส่วนยายจิ๋วก็บ่มักปานใดดอกพี่น้องจ๋า ชื่นชมความงามของธรรมชาติของทะเลเพิ่นจ้ะ มื้อใดว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับทะเลก็อดบ่ได้จ้ะพี่น้อง เฮาได้มาฮู้มาเห็นแล้วเนาะ ก็ถือซะว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำของเจ้าของก็แล้วกันจ้ะ เอฟซีผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ยายจิ๋วออนซอน ยายจิ๋วก็เลยอดเฮ็ดคลิปบ่ได้จ้ะ เบิ่งติล่ะ หมู่เจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพู้น หลังจากสำรวจทำเลตกปลาแล้ว คาดว่าสิไปหาเหยื่อมาตกปลาเด้อพี่น้องจ๋า เก็บหยังใส่กระป๋องพู้นนั่น ก้มๆ เงยๆ อยู่นั่น มาแล้วจ้ะ มาเบิ่งลาวได้อีหยังขึ้นมาพ่อใหญ่อันนี้ เอามาเบิ่งกันนะเฒ่า เจ้าได้อีหยังมาเบิ่งกันดู โอ้ย พี่น้องจ๋า บักหอยจ้ะ บักหอยน้อยเพิ่น เพิ่นจะไปเฮ็ดเหยื่อตกปลาละเบิ่งทรงนี่ โอ้ คักอีหลีพ่อใหญ่อันนี้ มักไผมักมันเนาะจ้ะ ข้อยว่าแล้วตั๋ว หมู่เจ้าว่าบ่พู้น ข้อยคาแต่ย่างชมอันวิวชมทะเลอยู่พู้น หันมาอีกทีหนึ่งพ่อใหญ่นี่เสียไปไสว่าซั่น หันมาพู้น ซีดเบ็ดอยู่พู้นพี่น้องจ๋า โอ้ย จิแม่นเนาะ จิแม่นลาวมัก เอา มักก็ปล่อยลาวเฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง เฮามักชม เฮาก็นั่งชมไปเรื่อยๆ จ้ะ วิวสวยๆ เบิ่งติละน้ำเพิ่น โอ้ย พี่น้องจ๋า พุ้น สำพอลาวอยากตกปลาจ้ะ ลาวมาเห็นแล้วว่าข้างล่างมันมีปลาจ้ะพุ้น หมู่เจ้าเห็นบ่ น้ำใสดีดี เห็นฮอดโตปลาจ้ะพุ้นน่ะ ลอยดองแดงดองแดงอยู่พุ้น โอ้ ปลาเป็นฝูงเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็สิบ่เห็นปลาใหญ่เนาะจ้ะ เห็นปลาน้อยจ้ะ แต่ว่าหลายหลายพี่น้องจ๋า สำพอลาวอยากตกเบ็ด ลาวมาเห็นปลา ป๊าด น้ำใสเป็นตาหน่ายพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็คงสิหยุดอยู่แค่นี้จ้ะ ถ้าได้ตกปลาแล้วคือสิแล้วเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า